ค่ะ ตอนนี้มาถึงฟาร์มเชอรี่แล้วนะคะ โอ้โห เพื่อนๆดู ตัดได้เนียนกริบ จริงๆแล้วเอารถตัดหญ้าแบบใหญ่มาแล้วนะคะ 1 รอบ แต่ว่ายังไม่ถูกใจค่ะ จะต้องใช้แบบ รถตัดหญ้ารุ่นเล็กนะคะ ที่สามารถเข้าแทรกซ้อนระหว่างต้นได้นะคะ ก็คือเนียนมากๆเพื่อนๆนี่นะคะ เดี๋ยวพันธุ์นี้นะคะ ที่เราชี้นี่นะ จะเป็นพันธุ์แรก แถวนี้จะเป็นแถวแรกที่เราจะเก็บเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ คือตอนนี้เขาก็สุกแหละ แต่ว่ายังไม่ เต็มที่นะคะ แล้วก็แถวนี้คือต้นน้องเขายังเล็กนะ ซึ่งเราไม่ได้เก็บเลยปีที่แล้วนะคะ ปีนี้กะว่าจะเก็บ แต่เดี๋ยวเราจะต้องเอาเน็ตมาคลุมนะคะ ก็ตอนนี้เขาก็ยังเป็นสีเขียวแบบนี้อยู่นะคะ นี่ แต่ว่าพันธุ์นี้คือเป็นสีแดงอมส้มแล้วนะคะ อันนี้ที่เราบอกว่ายังมองไม่เห็นอะเรามุดไม่ได้ <laughs> ยังสุกไม่เต็มที่นะคะ นี่นะคะเขาก็ ยังสุกไม่เต็มที่นะ คือสุกได้อีกนะ อ่ะอย่างเงี้ยได้ละ อย่างนี้ได้ละ แต่ว่าอันเนี้ยยังได้อีก เห็นไหมเพื่อนๆมันยังมีสีแบบอ่อนๆอยู่เงี้ยค่ะ ยังได้อีกนะคะ โอ้ยเสียงรถตัดหญ้ามาแล้วนะคะ สามีดิฉันนะคะ ยังได้อีกเดี๋ยวแพลนให้ดูสามีนะคะ เสียงดังมากทุกคน อย่างเงี้ยคือได้อีกนะคะ อ่ะ อยากให้เห็นสภาพดิฉันนะ ทุลักทุเลมากเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็จะดกมากๆเลย แล้วก็ภาพดิฉันนะคะ คือเวลาเราเก็บเราก็ต้องเก็บใต้เน็ตนะคะ เพราะว่าเรากางเน็ตไว้ ยั่วมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราชิมให้ดูเลยกว่าเนาะ เอาลูกไหนดี อันนี้ยังไม่สุกเต็มที่นะคะ เราเห็นลูกนี้แบบๆเขาจะออกสีแบบ แดงเข้มหน่อย แบบนี้ ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมให้ดู แต่ว่าเราพูดได้เลยว่าข้างในยังไม่แดงนะคะ ก็คือยังสุกไม่เต็มที่เนาะ เอ้ยแต่จริงๆหวานแล้วนะ แต่จริงๆต้องแดงกว่านี้นะคะ ข้างในจะต้องแดงกว่านี้ ได้แล้วล่ะ แล้วให้ดูลูกไหนที่ ข้างในยังไม่แดง มาดูกันนะ นี่ค่ะ อย่างลูกนี้นะคะ อย่างลูกนี้ยังสุกไม่เต็มที่นะคะ ถ้ากัดไปข้างในก็ยังไม่แดง แล้วรสชาติเขาก็ยังจะไม่หวานนะคะ คือหวานแหละ หวานแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ แต่สำหรับเราคือหวานได้อีกไง เอาลูกไหนดี เอาลูกไหน ลูกไหน ลูกไหนเพื่อน จะโชว์ให้ดูว่าข้างในถ้ายังไม่สุกจะเป็นยังไง อันนี้ดีกว่า อันนี้ยังไม่แดง นี่นะ สีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวกัดให้ดูนะ ได้มาแล้วนะคะ สีประมาณนี้คือยังไม่สุกเต็มที่นะคะ เดี๋ยวเราจะกัดให้ดูว่าข้างในจะเป็นสีอะไร เห็นไหม ข้างในเขายังเป็นสีเหลืองๆ อมชมพู อันนี้คือยังไม่สุกนะคะ แต่บางคนอาจจะชอบแล้วก็ได้ ก็หวานอมเปรี้ยว แต่สำหรับเราคือสุกได้อีก แล้วก็หวานกว่านี้ ฝรั่งเขาจะชอบ คนออสซี่ค่ะ เขาจะชอบรสหวานกว่านี้นะคะ ก็คือจะต้องรอให้สุกกว่านี้อีกนิดนึง 3 วัน 4 วัน แต่นี่มาอีกแล้ว ฉันต้องรีบไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ